สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องมาเยอร์แฟมิลี่วันนี้เราเปิด vlog กันมาในครัวอีกแล้วนะคะทุกคนแต่วันนี้เราจะไม่ได้มาทำอาหารนะคะ แต่เราจะมา unbox นะคะไม่ใช่ unbox แมวนะคะทุกคนแต่เราจะมา unbox เครื่องอบผ้านะคะนี่เดี๋ยวให้ดู นี่ ชิง เครื่องอบผ้าเครื่องใหม่นะคะที่เราเพิ่งสั่งมาในวันนี้เนาะก็เดี๋ยวจะมาบอกถึงสาเหตุว่าทำไมถึงได้ซื้อเครื่องอบผ้าทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องซักผ้าเครื่องเดียวเนี่ยก็น่าจะพอแล้วใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ดิฉันนะคะไปติดตามอยู่ในกลุ่มนะคะงานบ้านที่รักก็มีคนมาโพสต์ตั้งคำถามว่าเขาอะเลี้ยงแมวแล้วเขาอะ รำคาญมากเวลาซักผ้าผ้าแห้งเสร็จปุ๊บเนี่ยขนแมวอะไรอย่างเงี้ยมันจะติดตามผ้าเช็ดตรงผ้าเช็ดตัวแล้วเวลาเช็ดหน้าก็จะมีขนแมวติดเต็มไปหมดคือจะมีวิธีแก้ไขยังไงบ้างเพราะว่าการใช้แบบลูกกลิ้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ออกไม่หมดทุกคนคือมันออกไม่หมดจริงๆนะถ้าใช้ลูกกลิ้งเนี่ยให้ดู เนี่ยเห็นปะก็จะมีพวกขนพวกอะไรอย่างเงี้ยแบบนี่ใส่เสื้อตัวนี้มาแบบรีวิวเพราะว่าจะได้แบบเห็นความขนแมวเห็นปะคือใช้ลูกกลิ้งยังไงก็ไม่หมดทุกคนนี่แบบยืนยันจากใจคนเลี้ยงแมว และทีนี้ก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าใช้เครื่องอบผ้าสิคะเครื่องอบผ้าจะช่วยคุณแก้ปัญหาขนสัตว์ได้ทุกๆสิ่งทางเราก็เลยตัดสินใจสั่งเครื่องอบผ้ามาเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา unboxing กันนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เครื่องอบผ้าที่เราสั่งมานะคะก็จะเป็นยี่ห้อ Beko นะคะทุกคนนี่ ซึ่งเราก็สั่งของที่ไม่แพงมากเพราะว่าเราอะยังจะต้องมีเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ที่ต้องสั่งอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะคะก็คือใช้แบบถูกๆไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันพังตอนนั้นค่อยว่ากันอีกทีนึงนะ แต่ว่าดูจากรีวิวแล้วเนี่ยเครื่องนี้ก็โอเคนะทุกคนอันนี้คือดูทั้งในรีวิวใน Google แล้วก็รีวิวในเว็บไซต์ของที่ขายสินค้านะก็คือแบบโอเคมาก อ่ะโอเคทุกคน เราคิดว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีคำถามว่าทำไมถึงเอาเครื่องอบผ้ามาไว้ในครัวทำไมไม่ไว้ในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในห้องน้ำเราอะมันแคบแล้วมันก็จะมีที่สำหรับวางเครื่องซักผ้าได้หนึ่งเครื่องใช่ไหมมันก็จะมีสายมีอะไรที่มันต่อเครื่องซักผ้าได้และด้วยความที่ไอ้เครื่องอบผ้าตัวนี้ทุกคนมันเป็นเครื่องระบบที่ถอดน้ำออกมาแล้วก็เอาน้ำออกมาเทใช่ไหมคะเราก็เลยตัดสินใจว่าเอาเครื่องนี้มาไว้ในห้องครัวเพราะยังไงมันไม่ต้องต่อสายต่อท่ออะไรอยู่แล้วก็เลยที่เอามาไว้ตรงนี้เวลา อบเสร็จแล้วมันมีน้ำในถังใช่ไหมก็เอามาเทที่ซิงค์ล้างจานตรงนี้ได้เลยแล้วก็ในห้องน้ำก็ให้วางเป็นเครื่องซักผ้าเครื่องเดียวไปเลยนะคะเพราะว่ามีคำแนะนำเหมือนกันว่าให้ตั้งขึ้นข้างบนให้เทิร์นกันแต่คือ เราอะ ตัวเตี้ยทุกคนเราตัวเล็กก็เลยตัดสินใจว่าเอาอย่างนี้แหละเครื่องนึงมาไว้ในห้องครัวเพราะว่าพื้นที่ครัวมันก็ค่อนข้างใหญ่เลยแล้วมันก็ไม่ใช่แบบ มีปัญหาที่มันจะวางไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยนั่นแหละตัดสินใจเอามาไว้ในนี้นะคะนั่นแหละคือสาเหตุที่ทำไมถึงเอาเครื่องอบผ้ามาไว้ในครัวนะคะ โอเคทุกคน มาเปิดกันเลยมา เดี๋ยววันนี้นะเราจะแค่ unbox ก่อนนะทุกคนส่วนเรื่องรีวิวเดี๋ยวเราจะทำแยกอีกคลิปหนึ่งนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าแค่ unbox นี่ก็น่าจะใช้เวลาหลายสิ่งหลายอย่างแล้วนะ เหนียวมาก มันเหนียวมากทุกคนเดี๋ยวให้ดู คือเส้นเนี้ยถ้าใช้กรรไกรตัดก็ไม่น่ารอดอะเพราะว่ามันแบบ มันแข็งมาก ใช้มีดน่าจะโอเคกว่า ไม่คิดว่าจะแข็งขนาดนี้ คือตอนนี้ปัญหาอยู่ที่จะเอาไอ้สองตัวนี้ออกมายังไงออกมาเร็วๆมีพลาสติกหุ้มด้วย ออกมาเร็ว เฮ้ย เฮ้ย ออกมากันไหมเร็วๆออกมาเร็ว ออกมาเร็ว เนี่ยทุกคน พอถ้าที่บ้านมีแมวใช่ไหมการทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆมันจะทำให้แบบเสร็จช้าลงอีกแบบ 50% เลยอะถ้าเราไม่เสียเวลาในการเล่นกับแมวเนี่ยเราก็จะเสียเวลาตรงที่แมวมันไม่ยอมให้เราทำงานเว้ย เฮ้ยไม่กัดดิลงมา ไปลง ไป ลิซ่าด้วยไปเลย ไปเลยรู้แหละว่าเป็นเจ้าของบ้านอะแต่ขอท่าทำงานก่อนได้ไหม ฮะ ไปช่วยไม่ได้ก็ไป นี่จะบอกว่าขยะเยอะมากเลยนะตอนนี้คือขยะที่เป็นกล่องตู้เย็นก็ยังไม่ได้ทำลายอะไรเลยจ้าวันนี้เราได้ขยะเพิ่มจาก packing ของเครื่องอบผ้า packaging ของเครื่องอบผ้านะ ออกมาแล้วหนึ่ง เธอออกไปเร็วๆจะทำงาน โอเคทุกคนแล้วสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้นั่นก็คือ เราจะสามารถเอาไอ้ฟองน้ำเนี่ยที่มันรองฐานอยู่ตรงเนี้ยออกได้ยังไงวะ เดี๋ยวจะพยายามแล้วกันนะอาจจะแบบทุลักทุเลยกขึ้นยกลงอะไรอย่างนี้เนาะ ยังไงดีวะ มันแบบมันหนามากอะอาจจะต้องแบบ ดึงออกเป็นชิ้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยแบบ เลิกออกมา ต้องอย่างนี้แหละเนาะทุกคน แบบค่อยๆแบบดึงออกมาเป็นชิ้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ไหวไหม เลิก เสียวเท้ามาก โอเคทุกคนในที่สุดเราก็สามารถที่จะเอามันออกมาได้แล้ว อันนี้นะทุกคนก็จะเป็นที่ถอดน้ำออกมาทิ้งนะคะ เดี๋ยวจะ ถอดให้ดู อันนี้คืออะไรวะ อันนี้คืออะไรอะไม่รู้อะ แต่ว่า ถ้าถอดน้ำออกมาใช่ไหมก็เนี่ย อาจจะต้องใช้แรงนิดหนึ่งนะคะ นี่ก็ เปิดฝาตรงนี้ แล้วก็ยัดใส่เข้าไป ซึ่งวิธีการเปิดนะคะ ก็กด นี้ออกมา ก็ กดมันเข้าไปอย่างนี้ โอเค สรุปอย่างนี้นะทุกคนก็คือว่า เราดูในวิดีโอ setting ใช่ไหม ก็คือ ปลั๊กเนี่ยเขาไม่แนะนำให้ใช้เป็นปลั๊กพ่วง แล้วในครัวน่ะก็คือ มันมีปลั๊กตู้เย็นอยู่แล้วเว้ย ก็คือถ้าเราจะเอาไอ้เครื่องอบผ้าไว้ในครัว เราก็ต้องใช้ปลั๊กพ่วง เพราะตรงนี้มันมีแค่ปลั๊กตู้เย็นปลั๊กเดียวใช่ไหม ย้ายเครื่องอบมาไว้ในนี้แทน เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ใช้ปลั๊กอันนี้นะ และเขาก็มีไอ้สายท่อน้ำอ่ะ อย่างนี้ด้วย ซึ่ง มันก็จะมีทั้งไอ้ตัวกล่องน้ำที่อยู่ข้างล่าง กับไอ้ตัวสายท่อน้ำตรงนี้ใช่ไหม คือเราก็เลยตัดสินใจว่าถ้าใช้สายเนี้ยมันก็น่าจะสะดวกกว่า ก็เลยย้ายมันเข้ามาในครัวทั้งเรื่องสายไฟแล้วก็เรื่อง สายท่อน้ำทิ้งนะ ก็เลยคิดว่าอยู่ในนี้ก็ดีที่สุด แล้วก็เหลือพื้นที่แค่นี้นะทุกคนเนี่ย คือแบบ แค่นี้จริงๆ ตรงเนี้ยคิดว่าเครื่องซักผ้าที่เป็นแบบฝาบนน่ะ น่าจะโอเคนะ <laughs> ก็เลยมีความคิดว่าหรือว่าเราจะแบบว่า เปลี่ยนจากเครื่องซักผ้าฝาหน้าแล้วเป็นฝาบนเพื่อที่มันจะได้แบบยัดเข้าไปตรงนี้ได้พอดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงแหละว่าจะยังไงดี โอเคค่ะทุกคนเราก็ได้ทำการทดลองใช้เครื่องอบไปแล้วนะคะ ซึ่งพบว่า น้ำเนี่ย ไม่ออกมาจากอีท่อนี้เลยจ้ะคือกูเสียบทำไมไม่ออกมาเลย นะก็เลยคิดว่าคงไม่น่าจะได้ใช้ แต่ว่า น้ำเนี่ย ก็ออกมาอยู่ที่ตรงนี้ปกตินะคะก็คือครึ่งถังเลยนะเมื่อวานที่อบผ้าไปเนาะ อะไรอีกเนี่ย ฮะอะไรอีกเนี่ย แล้วเมื่อวานนี้นะคะที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นพวกผ้าเช็ดตัวใช่ไหมคะเราก็ใช้โหมด Schrank Trocknen นะคะอันนี้ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆประมาณนี้แหละทุกคนก็ มันก็จะแบบว่าอบรีดอะไรอย่างนี้ให้ด้วยนะทุกคนมันก็จะมีโหมดเวลาเสียบปลั๊กมันจะขึ้นสีแดงๆตรงนี้นะคะนั่นแหละก็แห้งสนิทโอเคมีความพึงพอใจ สำหรับคลิป Unboxing วันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเรามา รีวิวนะคะเครื่องอบผ้า Beko DC 7130N กันต่อนะคะ